สวัสดีครับ ผมแอปนะครับ ก็วันนี้จะมีรีวิวงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นงาน ทรงกระโจมยาวนะครับรางอลูกลมกระโจมยาวนะครับ ปีกซุปเปอร์โรลเลอร์นะครับ ตัวนี้พิเศษตรงที่ปีกเนี่ยนะครับ เป็นปีกของตำนานเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปีกของช่างเชษนะครับ ลูกค้าส่งมาทำตัวนี้ถ้า ตามเลขแล้วคือตั้งแต่ปี 2021 นะครับ ตัวปีก ก็เฉพาะปีกอย่างเดียวนะครับ ที่ไม่ใช่งานของผม ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นงานที่ผมขึ้นให้ทั้งลำนะครับ เดี๋ยวให้ดู รายละเอียดของงานไปพลางๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สเปคของงานนี้เป็นช่วงชักวัดจากใต้ปีกถึงหน้ากล่องไกนะครับ 72 เซนนะครับ ปีกเป็นปีกซุปเปอร์โรลเลอร์กว้าง 50 เซนนะครับ ทิ้งปลายไว้ 15 เซน ตอนนี้กระโจมยาวสุดถึงใต้ปีกเลยนะครับ แล้วก็ มิติการขึ้นงานท้ายนะครับ จะเป็นยกแก้มหยดน้ำด้านเดียวนะครับ ผมให้ดูความคมชัดของตัวการยกแก้มนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดของงานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเรียบนะครับ แล้วก็หลบกิ๊บมือลึกนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าหลบเกือบจะข้ามฟากไปเลยนะครับ ตัวนี้งานแกะเช็คเกอร์แกะไว้ลึกมากนะครับ เส้นของการแกะเนี่ยคมแล้วก็ลึกมากนะครับ ก็ได้สัมผัสในเรื่องของการ feeling ในการจับ งานที่กระชับมือนะครับ แล้วก็ดูดมือดี เดี๋ยวให้ดูความปราณีตของงานทีละจุดนะครับ ไล่ตั้งแต่ท้ายไปเลยนะครับ มิติของการต่องานนะครับ ต่อไม้ปิดกับอะคริลิกนี้ต่อสนิทนะครับ ไม่มีการอุดขี้เลื่อยเลยทั้ง2จุดเลย แล้วก็ มิติของการเข้ารางนะครับ จะเห็นว่าสนิทมากนะครับ เข้ากระโหลกนี้ชน แล้วก็ข้างๆนี้ก็สนิท ตลอดแนวเลยนะครับ ไล่มาจนถึงการเข้าปีกนะครับ เข้าปีกนี้ก็ลบมุมปีกนะครับ แล้วก็เข้าไปในมุมเดียวกันกับตัวรองสล็อตเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าสนิทมาก และตัวนี้เนื่องจากปีกเดิมที่ติดตัดไว้นะครับข้างบนเนี่ยจะเป็นเรียบ ผมก็ มีการสล็อตแล้วก็ฝังริมนะครับ เพื่อที่จะตอกลงไปให้มันฟิตนะครับ ก็ส่วนปีกเนี่ยนะครับ ก็จะมีความฟิตมากตอนถอดเข้าถอดออกก็ต้องชโลมน้ำมันเพื่อเคาะออกนะครับ แต่ข้อดีก็คือตอนใช้ยิงไปก็จะไม่มีการโยกการคอนนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ที่เหน็บกระบอกก็จะเป็นงานที่ผมออกแบบเองนะครับ ในแบบฉบับของผมเลย ก็ขึ้นงานมาได้ทรงนั้นนะครับ แล้วก็ ตัวครอบไกเนี่ยนะครับ มีความสนิท ในการฝังนะครับ วางฝังเข้าไปในกระโจมนะครับ แล้วก็ตำแหน่งการวางครอบไกกับตัวไกจะเห็นว่าพอดีกันมากนะครับ มีช่องว่างจากปลายไกถึงใต้ตรงครอบไกนี้แค่ประมาณไม่ถึง1มิลนะครับ งาน feeling ของงานก็จะรู้สึก ทั้งลำประกอบด้วยความปราณีตนะครับ ก็น้ำหนักตัวของ หน้าไม้ลำนี้นะครับ เป็นประดู่นี้อยู่ที่ 3 กิโลนะครับ เพราะช่วงชักไม่ได้ยาวมากก็เลยทำให้น้ำหนักตัวไม่เยอะ ช่วงชักตัวนี้ย้ำอีกทีนะครับ อยู่ที่ 72 เซนทิ้งปลาย 15 เซนนะครับ ก็จะอธิบายไปด้วยแล้วก็ ให้ดูรายละเอียดของงานไปด้วยนะครับ ดูความประณีตของตัวผิวงานนะครับ ก็ แจ้งในเรื่องของตัวราคางานไปด้วยเลยนะครับ ตัวงานถ้าเป็นงานส่งรางอลูกลมกระโจมยาวนะครับ ถ้าเป็นไม้ประดู่นี่จะอยู่ที่ 5,000 นะครับ ราคาเริ่มต้น แต่ถ้าเพิ่มปีกมาเป็นปีกซูเปอร์โรลเลอร์นี่นะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวของผมนี่จะเป็นโรลเลอร์เปลือยนะครับ ก็จะเพิ่มมาอีก900นะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะเป็น 5,900 ถ้าแกะ checker แบบลำนี้ด้วยค่าแกะ checker อย่างเดียวอยู่ที่ 1,200 ต่อกระบอกนะครับก็แจ้งรายละเอียดไปเลยเผื่อท่านที่ดูจะได้เป็นข้อมูลตัดสินใจนะครับ ก็คือสรุป ถ้าเป็นสเปคตามในคลิปนี้นะครับ จะอยู่ที่ 5,900 บวก 1,200 ก็จะเป็น 6,100 นะครับ โดยประมาณ 7,100 ครับ ต้องขออภัยนะครับ อยู่ประมาณ 7,100 บาทนะครับ แต่ประกันงานให้ทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้างานหรือตัวไกนะครับ อายุการใช้งานของอุปกรณ์ทุกชนิดถ้า เสียหรือชำรุดไวเกินกำหนดเนี่ยนะครับ ก็จะรับผิดชอบดูแลเคลมให้ทุกชิ้นทุกตัวนะครับ ที่ออกจากผมไปนะครับ คิวงานตอนนี้พูดด้วยเลยนะครับคิวงานตอนนี้อยู่ที่ประมาณเดือนมกราคมปี67นะครับสำหรับท่านไหนถ้าเกิด ดูคลิปนี้แล้วสนใจงานนะครับจะได้รู้กำหนดงานด้วยแล้วก็ งานของผมจะเป็นงานแบบสั่งทำนะครับ ตามความต้องการของลูกค้าทุกจุดเลยนะครับอย่างตรงนี้ก็สั่งทำนะครับปีกส่งมาทำช่วงชักลูกค้ากำหนดนะครับ รายละเอียดการเลือกไม้การแกะ checker ลูกค้ากำหนดเองทั้งหมดนะครับ ส่วนผมก็มีหน้าที่ทำงานให้ตรงกับความต้องการที่ลูกค้าสั่งแบบปราณีตที่สุดนะครับ งานที่ออกจากผมอาจจะมี ต้องรอนานหรือช้าบ้างแต่ว่า ได้ความปราณีตแล้วก็ใช้งานได้จริงทุกกระบอกนะครับ ก็ฝากผลงานสวยๆแบบนี้ ไว้ให้ดูกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ